กลับมาอีกครั้งนะครับ เราจะมาทดลอง mod ที เอ็น ที ที่บอกไปนะครับ สร้างเค new world แล้ว in world แล้วก็อยู่คุณกันครับ กัน
ไฟไม่เข้า
เมื่อกี้ที่ได้ cast เกม Land of the Dead ไปครับ นะครับ เราจะมามีเสริมมามันจะแรงสักแค่ไหนนะครับ มี ที เอ็น ที ที่ขูด ที เอ็น ที โอ้โห โอ้โห โอ๊ย
ผมเล่นแล้วครับแรงมาก
เอาเว้ย เอา บันหนึ่งครับ มันค้างครับ รู้สึกคอมผมจะแหลกนิดนิดหน่อยหน่อย นะครับ เดี๋ยวดิโอ้มาครับเป็นไรว่าตอนแคส ทุกครั้งเลยไปว่า
ชอบหลุดเหรอ
ไม่ มัน แหลกๆนิดนิด นี่อ่ะประมาณสามแล้วก็อันที่สี่อันที่ห้าอันที่หก นะครับ จะมีอันนึงที่ไม่ต้องจุดไฟนะครับ อ่า เราจะมาลองตรงไหนกันดี โอ้ไม่ได้ลง mod OptiFine แม่งโคตรแหลกเลย นะครับ เราจะมาดู ที เอ็น ที รูปขุดกันก่อนนะครับ จุดก่อน มันเป็นบั๊กครับที่ ที เอ็น ที หาย ไม่ต้องสงสัยว่ามันเกิดจากอะไรครับ อยากให้ผมสอนลง mod อะไรก็บอกมาได้ นี่มันจะขุดให้ครับ มันจะขุดให้ทุกอย่างเลยครับ มันจะไม่มีอะไรที่พังไปเลย เหมือนกับ ที เอ็น ที อันนี้นะครับ นี่ ต่อไปเราจะมาลอง ที เอ็น ที นี้ก่อนกันเลยครับ จะมาลองเผาป่ากันเลย คุณก็น่าจะเห็นรูปแล้วนะครับ ว่ารูปมันเป็นยังไง จุดเข้าให้ อืม อย่าเลย ต่อไปก็ ที เอ็น ที นี่ครับ ใครๆคงจะเดาได้แล้ว ที เอ็น ที จุดตึ๊ก อันนั้น ที เอ็น ที ลาวา อันนี้ก็คือ ที เอ็น ที ไฟนะครับ ดูสิครับไฟ อืม ต่อไปเป็น ที เอ็น ที นี้ครับ จุดก่อน ที เอ็น ที นี้ไม่ต้อง ไม่ต้องจุดครับ มันจะระเบิดเลย อ๋อไม่ใช่ผิดอัน อันนี้ครับ ที เอ็น ที นี้ไม่ต้องจุดครับ มันจะระเบิดได้เองดูนะครับ อ่านะครับ ดูร้ายแรงแค่ไหนครับ ไม่ต้องจุดมันจะระเบิดได้เองทันตาเห็น แค่เราวางปุ๊บ มันจะไม่ได้บล็อกอะไรเลยนะครับ มันก็คือข้อเสียก็คืออะไรนี้ ต่อไปก็มาดู ที เอ็น ที นี่ครับ ครับสำหรับคนคอมแรงเท่านั้นนะครับ คอม ที เอ็น ที นี้ผมก็ขอไปอยู่ไกลๆครับ คอมผมมันรับไม่ไหว คอมกากเกินบรรยาย
ของกลาง
อ่าแย่จากนั้นเราก็รอมันโหลดอะแต่เห็นว่ามันจะไม่ระเบิดนะครับ เพราะคอมผมมันกากครับ เดี๋ยวมันก็จะ เดี๋ยวคุณดูเองครับว่าอานุภาพมันร้ายแค่ไหนครับ เดี๋ยวดีฟาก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 เราจะมาดูอานุภาพ แบบอานุภาพแบบไม่ธรรมดาครับพูดตามตรงนะ อานุภาพแม่งโคตรแรงอ่าอู้หูนี่ครับ เห็นกันแล้วใช่ไหมครับ เห็นกันแล้วใช่ไหมครับ ขนาดผมยังแมปไม่โหลดเลยครับ ดูสิครับ โอ้โห แม่งอานุภาพใหญ่เกินบรรยายครับ เป็นน้ำตกเอราวัณได้เลยครับ ดูสิ สร้างเป็นแมปสวยๆได้เลยนะครับ ต่อไปเป็น ที เอ็น ที นี่ครับ ก็คล้าย ก็คล้ายๆกับ ที เอ็น ที ไฟนะครับ ก็แค่มันร้ายแรงกว่า ที เอ็น ที ไฟ แต่มันก็จะมีไฟ ใช้ตรงที่เป็นป่าแบบนี้เลย เดี๋ยวเบช เจนนี้คอมผมก็รับไหวนะ อย่า โอ้อย่าบูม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 ู อย่าไปอ่ามันระเบิดแล้วครับ มันจะเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืม เมื่อไหร่จะเดียเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ โอ้ นี่ไง เริ่มแหลกแล้วครับ โอ้โห คุณจะ คุณท่านครับ เห็นยังครับ คุณท่านดูครับ นี่ครับ ดูครับ คุณดูให้เต็มตาเลย ไฟเต็มเลยครับ ผมขอนี้ไปจากตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะคอมผมมันกากเกรียนเกินใช้ไฟอ้าย no อ๋อ โอ้โห แม่งลึกขนาดนั้นเลยเหรอวะ นะครับ ก็เป็น ที เอ็น ที ที่ร้ายแรงน่าดูเลย โอ้ โอ้ คอมผมก็ยังแหลกอยู่ตอนนี้ อ่า อย่าเบดโอ้ยโยโยอ่ะอ่ะอ่ะเอืออีเอือเอือเอือ เอือไม่ คอมผมหนึ่งกระค้างเลย อ่า นะครับ โอ้ โอ้ เออเออเอออ่า เออ เออ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่